ปูเป้นะคะ สุพัตรา อุสาหะค่ะ เจ้าของแบรนด์ปูเป้ทำเองค่ะ นิยามของปูเป้ทำเองก็คือปูเป้จะพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ก็คือจะพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือจริงๆเราทำของกินของใช้อยู่แล้วนะคะ พอทำมาเยอะๆขึ้นนะคะ มันก็เหมือนมีคนมาติดตาม พอคนติดตามเราก็เลยแบบได้ได้เหลือ เหลือเผื่อแบบว่าให้คนอื่นที่แบบมีความต้องการนะชอบในงานของเราอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องแบบว่าใช้ชื่ออะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเอาง่ายๆแล้วกันปูเป้ทำเอง ผลิตภัณฑ์ของปูเป้ทำเองนะคะ ก็จำแนกออกเป็นหลักๆก็คือของกินกับของใช้นะคะ ของกินก็จะหนักไปทางงานแปรรูปนะคะ แชมพูมะกรูดนะคะ ยาแก้ไอสามัญประจำบ้านนะคะ รวมไปถึงแบบสบู่เหลว สบู่ก้อนนะคะ จนมาเป็นแบบ อีกอันนึงก็คือของกินก็คือจะเป็นพวกกิมจิผักดองอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเน้นเป็นพวกผักพื้นบ้านของเรานะคะ แล้วก็จะเป็นพวกการหมักซีอิ๊วนะคะ พวกไซเดอร์ต่างๆ ด้วยความที่เราไม่ได้ผลิตเป็นอุตสาหกรรม แต่ว่าเราทำหลากหลาย ในความหลากหลายของเราอะค่ะ มันเลยตอบโจทย์คนหนึ่งคน อย่างเช่นคนหนึ่งคนเดินซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ ก็จะต้องอยากซื้อตั้งแต่แชมพู สบู่ โลชั่น ของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เชื่อว่าสิ่งที่เราทำอะมันต้องมีสัก หนึ่งถึงสอง อย่างที่แบบเข้าตาคนหนึ่งคนที่เดินเข้ามาค่ะ ปกติช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของปูเป้ทำเองอะค่ะ ก็คือจะเราจะเราจะออนไลน์อย่างเดียวนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอหลังๆมาเนี่ยค่ะเราก็เปิดบ้านในช่วงยุคโควิดอะค่ะ เราก็เปิดบ้านให้คนเข้ามาชมผลิตภัณฑ์ของเราที่บ้าน ก็คือสามารถแวะมาที่บ้านได้ค่ะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ก็คือที่หน้าเพจค่ะ รายได้ต่อเดือนนะคะ ก็คือถ้ารวมทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่แบบทำทั้งผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เป็นทั้งของกินของใช้ รวมถึงออกไปเป็นวิทยากรนอกสถานที่ รวมถึงเราสอนออนไลน์ที่บ้านด้วยนะคะ แล้วก็มีนักเรียนมาเรียนที่บ้านด้วยอะค่ะ ก็ห้าหลักปลายๆ ห้าหลักปลายๆนะคะ แต่ว่าถ้าเดือนไหนเยอะหน่อยอะค่ะ ก็แสนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอยากจะแนะนำนะคะน้องๆคนรุ่นใหม่นะคะที่อยากจะมาใช้ชีวิตทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ ก็คือก่อนอื่นเลยอะเราต้องเริ่มลงมือทำก่อนนะคะ ลองดูว่าเรารักเขาจริงหรือเปล่านะคะ เมื่อเมื่อเราเริ่มเริ่มลงมือทำได้เร็วอะค่ะ มันจะทำให้เราอะตอบโจทย์ตัวเองได้เร็วว่าเราอะรักเขารักที่จะทำเขาจริงไหม ถ้าเกิดเราแบบพร้อมที่จะรักเขาแล้วอะค่ะ เราจะลุยแบบเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออย่ายึดติดในสิ่งที่เราทำอะค่ะ เชื่อว่าคนหนึ่งคนน่ะมีความสามารถที่จะทำอะไรได้หลากหลาย เราก็ต้องเผื่อไว้ด้วยว่าอนาคตอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ เราก็ควรจะมีอาชีพแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไว้ในสต็อกเราเพื่อยังชีพเราในอนาคตได้ด้วยค่ะ